สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแนนก็อยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ อยู่ที่วัดพระธาตุเขาน้อยค่ะ เมื่อกี้นะคะ ไปดูที่ของแนนนะคะ อยู่ใกล้ๆวัดเลยค่ะ ยิง จี พี เอส มาเจ็ดนาทีนะคะ ก็ถึงแล้วค่ะ เข้ามานะคะ บรรยากาศนะคะ ก็จะมีความสงบร่มเย็น คือจริงๆแล้วนะคะ ทางขึ้นเนี่ยเขาจะมีทั้งทางขึ้นจากข้างล่างนะคะ แล้วก็ทางขึ้นจาก ขับรถขึ้นมา คือแนนเคยเดินขึ้นมาด้วยนะ ตอนสมัยเด็กๆ แต่ตอนนี้เขามีแบบทางรถขึ้นแล้ว แล้วก็ขับรถขึ้นมานะคะพอเราเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็น feel การประดับตกแต่งวัดที่สวยงามมีความเป็นล้านนามากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เลยที่เป็นทางขึ้นนะคะ ตรงนี้เลยที่เป็นทางขึ้นของใครที่แบบว่าจะเอารถมาจอดตรงนั้นแล้วก็ขึ้นมาตรงเนี้ยมันก็จะเป็นอีก feel นึง แล้วก็ใครที่มาทางถนนก็สามารถเอารถมาจอดตรงนั้นได้เลย ขึ้นได้สองทางนะคะ โน่นเลยทางนู้นก็จะเป็นทางทางจอดรถตรงนั้นแนนมาทางนู้นนะคะ ก็จอดรถไว้แล้วก็เดินมา พอเดินมาเสร็จเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือน โบสถ์นะคะ โบสถ์เดี๋ยวทางนี้
ต่อไปอ่ะ
โบสถ์พ่อได้เหรียญสิบมาไหม
ฮะ
ได้เหรียญสิบมาปะ
เออ
อ่ะขอเหรียญสิบ เหรียญสิบ เด็กๆจะดูกล้องสองทางไกลต้องใช้เหรียญสิบอ๋อเมื่อกี้ไปซื้อหวยมาเหรอ
ซื้อสิ
อ๋อขอบคุณค่ะได้เหรียญสิบมาแล้วค่ะ เดี๋ยวรอเหรียญสิบไป ใช้กล้องส่องทางไกลนะคะ ดูตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ จะมีความเป็นโบสถ์ก็เป็นโบสถ์ก็มีความเป็นแบบล้านนานะคะนี่ เราไปดูแล้วรอบๆวัดก็คือจะประดับตกแต่งด้วยความสวยงามอย่างนี้เลยค่ะ นี่ สวยเนาะ สงบร่มเย็นทุกคนอันนี้เย็นๆนะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่ง ก็จะมีความเหมือน นักท่องเที่ยวก็จะมีอยู่เล็กน้อยเพราะว่าช่วงนี้มันไม่ใช่เทศกาลนะคะ เด็กๆได้เหรียญสิบไปแล้ว
นี่นี่นี่
มา
อยู่นี่นี่
มีกล้องส่องทางไกลอยู่ตรงนี้ค่ะ
บนบนบน เอาไปเลย
ต้องหยอดเหรียญสิบบาทเดี๋ยวให้เด็กๆหยอด
อ่าดู
อ่ะหยอดแล้ว
ไปยังมา ถ้าไม่ได้
เห็นอะไรบ้างคะเด็กๆทีละคนนะคะ
ยังยังค่ะ
เอาเราต้องดูใกล้ๆหรือเปล่าคะมันน่าจะดูได้แล้วนะจับเวลาแล้วนะคะ ปรับโฟกัสตรงไหนนะ
ยังมองไม่เห็น
เห็นเขาบอกว่าปรับโฟกัสได้
เห็นยัง
ดูสิ
เห็นนะ
เดี๋ยวให้เขาปรับโฟกัสดูกล้องส่องทางไกลคือตรงนี้มันจะมีความแบบนี่ค่ะตรงที่เป็น signature ของเมืองน่านอีกที่หนึ่งนะคะที่เป็น
อ๋อนี่ไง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 
เมื่อกี้มองท้องฟ้า
อ่านี่ไง นี่นี่นี่อ่ะดู
มงคลนันทบุรีศรีเมืองน่าน
อ่ะยืนดู
พระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีเมืองน่านตรงนี้เลยค่ะ
เบาๆเบาๆนะฮะ
ก็จะเป็นความสวยงามและเห็นวิวของเมืองน่านนะคะทั้งหมดเลย
พี่ปรับนี้ อย่าอย่ามองอย่างนี้มองข้างล่าง
นี่เลย เห็นวิวของเมืองน่านแล้วก็มีกล้องส่องทางไกลนะคะหยอดเหรียญสิบบาทเห็นอะไรบ้างคะเด็กๆพูดให้ฟังหน่อยสิคะ
บ้าน
เห็นบ้านคนเหรอคะ
หนูอยากมองอันนี้
อ่ะมาดูสิคะ ดูสิคะอ๋อผัดกันดูไหมคะ อ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆดูก่อนนะคะเราก็เดินมา ตรงนี้ ก็จะเห็นเป็นความตัวเมืองน่านทั้งหมด
วัดพระธาตุเขาน้อย ตำบลดู่ใต้
ความ
อำเภอเมืองจังหวัดน่าน
สวยงามมาก
เป็นวัดราษฎร์ องค์พระธาตุตั้งอยู่บนยอดดอยเขาน้อย
สามารถที่จะลงไปนมัสการ ข้างล่างได้นะคะ
ซึ่งอยู่ด้านตะวันตกของตัวเมืองน่าน
ก็จะมีความเป็นแบบบันไดนะคะ เดินลง
สร้างในสมัยเจ้าปู่แข็งเมื่อปีพุทธศักราชสองพันสามสิบ
คือใครที่มาจังหวัดน่านเนี่ยต้องมานะคะ
องค์พระธาตุเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนทั้งองค์
วัดพระธาตุเขาน้อยนะคะ บอกเลยว่า
เป็นศิลปะพม่าผสมล้านนา
มาง่ายมาก เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินขึ้นแล้วค่ะมี
ภายในบรรจุพระเกศาธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทางแบบรถมาแล้วก็สามารถขึ้นมาจุดนี้ได้พุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีเมืองน่าน
ได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ ในสมัยพระเจ้าสุริยพงษ์ผลิตเดช ระหว่างปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า
เดี๋ยวพาไปดูวิวรอบๆนะคะ เวลาที่เรา
ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่
ขึ้น ขึ้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะลงลงมาอย่างนี้
โดยช่างชาวพม่าชื่อ
ก็จะมีความแบบ
หม่องยิง
เดินรอบๆรอบองค์พระ
กรมศิลปากรได้ทำการสำรวจและขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปีพุทธศักราช
ก็จะมีความเห็นวิว เห็นวิวตรงนี้นะคะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
วิวความเมืองน่าน
ค่ะจากวัดพระธาตุเขาน้อย สามารถมองเห็นทิวทัศน์โดยรอบของตัวเมืองน่าน
สวยมากทุกคนคือเราเห็นแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะ
ปัจจุบันลานชมวิวทิวทัศน์ประดิษฐานพระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีน่าน
แบบตรงนู้นเลยอ่ะดูสิ วิวมันแบบอื้อหือ หลักล้านมากเลยตรงนี้
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางประทานพร
สวยมาก เห็นเขาบอกว่าเห็นเมืองน่านทั้งเมืองเลยนะคะตรงนี้นะคะ
บนฐานดอกบัวสูงเก้าเมตร บนยอดพระเกศาทำจากทองคำหนัก ยี่สิบเจ็ด
ขอ
บาท สร้างขึ้นเนื่องในมหามงคลที่ในหลวงรัชกาลที่
องค์พระ
เก้า ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ
ธุ
หกรอบ
สาธุสาธุมาน่านต้องมาให้ได้เลยนะคะ
เมื่อวันที่ ห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ
จริงแล้วแม่นั่นเนี่ยเป็นคนน่านนะคะ ก็คิดถึงแม่จังเลยค่ะ เพราะว่าแม่ไม่อยู่แล้วตอนนี้ ก็เป็นวิวรอบๆนะคะ ก็จะมีระฆังให้ตีด้วย อืมคิดว่าได้ เห็นไหมคะเด็กๆ
เห็นค่ะแต่
เห็นอะไรบ้างคะเมื่อกี้
ไม่เห็นเลยเลย
เหรอ กล้องส่องทางไกลสิบบาทอะนะ
มองไม่เป็นค่ะ
อ๋อ มองไม่เป็น มันใกล้มากเลยใช่ไหมคะ
ใกล้เกินไปหนูจนหนูไม่รู้ว่า
อืม
อะไรอ่ะ
เหรอคะ
แล้วก็ถ้ามันฟ้าขาวหมดเลยเหมือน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 มันมองไม่ได้อ่ะ
เหรอคะไหนบอกท่านผู้ชมสิคะ เหรอคะ อ๋อ แม่เห็นทางลงแล้วนะ ทางลงอยู่ตรงนู้น ทางลงอยู่ตรงนู้นค่ะ ที่เป็นทางลงที่แบบว่า อ่า เขาเรียกอะไรอะ สำหรับใครที่ไม่ได้ขับรถมานะคะ เขาก็จะเดินทางลง
ขอดูหน่อย ขอลองดูหน่อย
ตรงนู้นค่ะ
ลงไปนิดนึงได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะ จะไปไหว้พระในโบสถ์ก่อนดีไหม ไป
แม่จ๋ามันมันไม่ใช่หนึ่งนาทีมันเป็นสองนาที
นี่ต้นสาระค่ะเด็กๆ ดอกสาระหอมมาก
แม่จ๋ามันไม่ใช่หนึ่งนาทีค่ะมันเป็นสองสองนาทีไม่ก็สามนาทีหรือว่าหนึ่ง
ค่ะ ลองดมสิคะหอมมากเลยนะคะเด็ก
ไม่มีกิจ
ๆ หอมนะ เนี่ยต้นที่พระพุทธเจ้าไง อุ้ย
อุ้ย
อ๋อ มันจะหลุดอยู่แล้ว แม่แค่จับหลุดเลยอะ โอ้
กี่อัน
นี่ค่ะ ดอกสาระค่ะ
ต้นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ ที่เราเรียนอะ
เรียเอาออกจากหนูได้ไหมอ่ะ
ไปเด็กๆไปไหว้พระในโบสถ์กันดีกว่าค่ะ เด็กๆจ๋า ไหว้พระในโบสถ์กันค่ะ ไปค่ะ เราจะเข้าไปแล้วนะคะ ไปค่ะเด็กๆ นี่มาดูพระที่จังหวัดน่านนะเด็กๆ หน้าไม่เหมือนพระที่ภาคกลางนะคะ เข้ามา สวยมากเลยค่ะ สวยไหมคะ พระพุทธมงคลประชานาถ ไม่เป็นไรค่ะ นี่เลยค่ะ บูชานะคะ
แล้วเดี๋ยวพี่หาทำอะไรอยู่
โอเค
นิ่มมากเลย ที่เราดู อ่ะ
เดี๋ยวแนนพาไปดูบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ เขาก็จะมีความแบบประดับประดาไปด้วยกลิ่นอายความแบบเป็น ชาวเหนือนะคะ น่ารักมากๆ ดูสิคะ นี่เลย เป็นต้นไม้นะคะ เขาก็จะแขวนแบบนี้ไว้นะคะ สวยงาม สวยเนาะ ได้ฟีลความแบบสวยงาม จะมีความแบบ เดินผ่านแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินไปตรงนู้นก็มีอีกนะคะ เป็นร่ม ตรงนี้ก็จะเห็นวิวเมืองน่านหมดเลยนะคะ นี่เลย ตรงนี้เป็นบันไดทางขึ้น คือถ้าใครที่ จะเดินขึ้นมานะคะ จากถนนตรงนู้น ตรงนู้นนะคะ สามารถเดินเดินขึ้นมาได้บันไดเยอะหลายก้าวอยู่เหมือนกันนะคะ
วัดพระธาตุเขาน้อยอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองร้อยสี่สิบ เมตร หน้าวัดจะมีทางขึ้นเป็นบันไดนาคถึง สามร้อยสาม ขั้นค่ะ พอไหว้พระเสร็จนะคะ เราชมวิวเสร็จเราก็เดินชมรอบวัดบอกเลยว่าเขาตกแต่งด้วยบรรยากาศที่สวยงามนะคะ
เที่ยวสุเทพเสน่ห์ล้านนาแอดวัดพระธาตุเขาน้อยจังหวัดน่าน
มีความเป็นล้านนานะคะ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะคะที่ถ้าหากว่าใครนะคะที่ไปที่จังหวัดน่านต้องมาที่วัดพระธาตุเขาน้อยค่ะถ้าหากว่าไปน่านแล้วไม่ได้ไปแวะนะคะบอกเลยว่าเหมือนมาไม่ถึงน่านเลยนะคะเพราะที่นี่เป็นอะไรที่เป็น signature มากๆแล้วก็
ต้นสาระก็
ได้ความสิริมงคลกลับบ้านไปด้วยค่ะ
ดอกสาระหอมนะเนี่ย ดูสิ หอมมาก สวยมากๆเลย นะคะ อ่านี่ก็เป็นวิวหลังลานจอดรถนะคะ โหยังสวยงามมากขนาดนี้นะคะ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมนะคะยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ